ไข้หวัด 2009 เนี่ย ก็จะไม่เกิดนะถ้าท่านกินน้ำมีพลังเนี่ยให้เต็มที่นะฮะ เช้าๆเนี่ย หลังจากทับเหรียญไว้แล้วเนี่ยนะครับ คือเหรียญเราห้อยคอนี่แหละ แต่กลางคืนเวลาเรานอนเนี่ยเราก็มาวางทับ วางใต้ขวดน้ำนะฮะ เราจะใช้ขวดน้ำได้ถึง ขวดแกลลอนก็ได้นะฮะ ได้เท่ากันนะฮะจะเป็นขวด500 ซีซีขวด 1,500 ซีซีหรือขวดแกลลอนเนี่ยผลจะเท่ากันนะฮะ ข้อสำคัญคืออย่างที่ เรียนให้ทราบนะครับว่า เซลล์เราเนี่ยจะต้องการพลังประมาณ80มิลลิโวลต์ นะฮะถ้าท่านดื่มน้ำ เช้าๆเนี่ยท่านวางไว้แล้วตื่นเช้าท่านดื่มน้ำสัก ลิตรหนึ่ง หรือ500ซีซีก็ได้นะฮะ ท่านค่อยๆค่อยๆฝึกนะฮะ ใหม่ๆอาจจะเป็นแก้วสองแก้วแล้วก็ค่อยเพิ่ม เป็น ควรที่จะดื่มสักลิตรหนึ่ง เช้าๆตื่นนอนสักลิตรหนึ่ง เพราะว่าโอกาสที่ท่านจะดื่มน้ำมีพลัง ทั้งวันเนี่ยน้อยถ้าออกจากบ้านนะนอกจากท่านอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นวันนึงเนี่ยควรจะดื่มน้ำ2 ถึง 3 ลิตร 2,000 ถึง 3,000 ซีซี อันนี้เราเอาน้ำเอาขวดแกลลอนนะครับ ขวดแกลลอนมาวาง ทับนะ มี ท่านจะวาง500ซีซีหรือ ลิตรครึ่งหรือการขวดแกลลอนได้ผลเท่ากันฮะ จะมีประสิทธิภาพเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากันด้วย เพราะเหรียญนี่มีพลังพอ นะ เราสามารถจะใช้ เหรียญเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ กลางวันเราก็ห้อยหรือเราไปใช้ได้สารพัดประโยชน์อเนกประสงค์นะกลางคืนเนี่ยเรา ไม่จำเป็นต้องห้อยเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องอยู่ทั้งวันนะฮะทั้งคืน เหรียญนี่มีพลัง มากพอที่จะไม่ต้องใช้ ในกลางคืนนะกลางวันก็เพียงพอแล้วกลางคืนเราก็เอามา ผลิตน้ำพลังนะฮะ ราคาถูกด้วยนะฮะเพราะว่า ถ้าท่านไปซื้อเครื่องทำ น้ำพลังเนี่ยนะฮะ หลายหมื่นนะฮะ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่น แล้วก็คุณภาพก็ไม่ได้ดีกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นท่านลงทุนเพียงไม่กี่พันบาท ท่านใช้เป็นอเนกประสงค์นะฮะ อันนี้ก็ เป็นทางออกอันหนึ่ง ข้อสำคัญเราได้พิสูจน์แล้วว่า รังสีที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับไม่เป็นอันตรายกับ ไม่มีรังสีตกค้างนะฮะ หมายความว่ารังสีเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำเสร็จแล้วก็ไม่มีรังสีตกค้างที่จะทำให้เป็นโทษกับ ร่างกายนะฮะ เหมือนกับเราใช้รังสี ปรมาณูรังสี ไอโซโทป ถนอมอาหารนะฮะ ใส่ลงไปในอาหารยังไงมันก็ไม่มีรังสีตกค้าง ไม่เป็นโทษแก่ร่างกายแน่นอน เพราะฉะนั้น มีข้อ กล่าวหาว่า มี เหรียญเรามี รังสีกัมมันตภาพรังสีทั้งหลายมันจะไม่มีปัญหาถ้าใช้กับน้ำ ครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อของคณะวิจัยซึ่ง มีอยู่แล้วในหนังสือนะครับ ครับก็ขอ จบ คำบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เชิญฮะเชิญ
อย่างเรา น้ำในขวดนี้นะครับเรา เพิ่มพลังจากขวดแล้วน้ำเนี่ยสามารถจะอยู่ได้ นานเท่าไหร่
3 วันฮะ3 วันอยู่ได้3 วัน นั้นที่เราทำ ที่เขาผลิตบอกอยู่ได้เป็นเดือนเป็นผลิตขาย น้ำพลังไปขายเป็นขวดนะฮะอย่าไปเชื่อนะอยู่ไม่ได้นะฮะอยู่ได้แค่3 วัน แต่ทางที่ดีที่สุดคือใช้วันต่อวัน นะ คือนานกว่า3 วันก็ยังมีพลังอยู่แต่มันน้อยลง นะพลังจะสูงสุดอยู่ได้ ระดับ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ได้3 วัน
การชาร์จแต่ละครั้งในนานเท่าไหร่
1 ชั่วโมงขึ้นไป ยังต่ำ1 ชั่วโมง ครับเชิญครับ
ขอถามว่าสมมติว่าเรามีถังเก็บน้ำนะคะปิดนะคะ เราเอาเหรียญใส่ลงไปเนี่ยมันจะได้ผลไหมคะ
ได้ผล ใช้เหรียญก็ได้ผลแต่ว่า คุณภาพของเหรียญจะลดลง นานๆเข้าเนี่ยฮะแต่ถ้าใช้อย่างนี้ มันคงทนได้นาน ได้ตลอดไปแต่เอาเหรียญใส่ในน้ำเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้ทำวิจัยนะฮะ แต่ว่าทำตามทฤษฎีเนี่ยมันจะทำให้ พลังในเหรียญเนี่ยมันลดลงไปได้เร็วกว่า ถ้า ท่านทับน้ำ เอาขวดทับอย่างนี้นะจะอยู่ได้ตลอด เหรียญเราที่เหรียญของเราเนี่ยนะครับ ถ้าท่านทำสมาธิเนี่ยนะก็ควรจะห้อยเหรียญ เพราะมันจะเสริมพลังกัน เหรียญก็ทำให้สมาธิคุณดีขึ้นในขณะเดียวเมื่อคุณมีสมาธิก็ทำให้เหรียญเนี่ยเพิ่มพลังมากขึ้น มันส่งเสริมกัน เชิญฮะ เชิญครับ เราทำแกลลอน หนึ่ง ครับถ้าเกินนั้นก็ควรจะใช้2 เหรียญ นะผม คือ เราแนะนำนะฮะว่าจะให้พลัง ใช้เวลาที่เหมาะสม และได้พลังงานที่สมบูรณ์ก็ควรจะใช้ สูงสุดควรจะ1 แกลลอน ถ้าใช้เกินนั้นก็ต้องใช้เพิ่มเหรียญเข้าไป
ในกรณีที่ มีน้ำค่ะนำเหรียญไปใช้ในฟาร์มเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
ผมว่าน่าที่จะมีประสิทธิภาพเพราะว่ามันทำให้น้ำ คือจะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นสัตว์อะไรมันก็เซลล์มันก็ต้องการพลังงานเหมือนกัน
อาจารย์ เพราะว่าที่จะ วางแบบไหน วางน้ำเท่าไหร่แล้วก็ใช้
ก็หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกันคือถ้าใช้เหรียญนะฮะ1 เหรียญก็ต่อ1 แกลลอน นะฮะก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดี คำถามทุกคำถามเนี่ย ทางข้างหลังไม่ได้ยินผมขออยากจะถ่ายทอดคำถามผ่านไปด้วยนะเพราะว่าท่านอาจารย์ตอบแต่คำถามทางข้างหลังเราไม่ได้ยินผมขออนุญาตใช้ไมค์นี้ด้วยเป็นการสื่อคำถามนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้หญิงถามเรื่องการใช้เหรียญกับน้ำที่ใช้ในบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาใช่ไหมครับพอข้างหลังไม่ได้ยินพอดีอาจารย์ตอบเลยจะมันจะไม่เข้าใจกันเลยขออนุญาตตัวนี้สื่อด้วยนะขอบคุณครับถามต่อเลยครับ
ไปถาม โอเคครับ โอเคครับ คือ สรุปคำถามนะครับว่า จะใช้เหรียญ ต่อน้ำสักขนาดไหนนะฮะก็แนะนำว่าตอน1เหรียญก็ควรจะแม็กซิมัมสูงสุดก็ควรจะ1แกลลอน นะจึงจะ <coughs> ใช้เวลาที่เหมาะสมเราไม่ได้ทดสอบว่านานกว่านั้น ถ้า นานกว่า15ชั่วโมงคือคืนนึงนะฮะค้างคืน12ชั่วโมง8ชั่วโมง ก็ผลเท่ากันนะฮะผลเท่ากัน
ขออนุญาตเพิ่มเติมคำถามครับอาจารย์ครับ พอดีผมให้ญาติ กำลังทดลองอยู่คุณที่เขาถามคือการเลี้ยงกุ้ง กุลดำที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดผมให้เขานำเหรียญลงไว้ในบ่อเลี้ยงกุ้ง เพื่อจะดูความแตกต่างระหว่างกุ้งที่มีเหรียญอยู่ใน ออกซิเจนที่เครื่องตีออกซิเจนเอาผูกไว้4เหรียญต่อพื้นที่4ไร่ เขามีทั้งหมด4บ่อแต่ว่าตอนนี้ให้พิสูจน์ดูบ่อหนึ่งในจำนวน4เหรียญนี้กับพื้นที่4ไร่นี้ จะได้คุณภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมไม่ทราบผมตอบไม่ได้แต่ว่าการใช้พลังงานเอาเหรียญไปเพิ่มพลังงานในน้ำ สำหรับบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรมันก็คงจะต้องดีขึ้น แต่ว่า จะตอบฟันธงว่าดีแค่ไหนเนี่ยมันผมไม่ได้ทำวิจัย แต่ต้องดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณครับ
นะ
ใครถามนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้เพราะจะได้ยินกันทั่วทุกคนนะถ้ามีถามนะครับ
มาถามที่ ไมโครโฟนดีกว่า นะมันมีไหม
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นถามที่ไมค์นะแถวกลางก็ถามที่ไมค์เพราะพอดีเราจะได้ฟังคำถามพร้อมๆกันนะขอบคุณครับ
เหรอ ผมอยากจะทราบนะครับ ผมมีหัวหน้าทีมให้ความรู้ผมมาไม่ทราบว่ามีการคลาดเคลื่อนแบบนะฮะอยากจะถามท่านอาจารย์นะครับผมนายแพทย์ ในกรณีผมไปสาธิตกับ ลูกค้าผมนี่นะฮะ หัวหน้าทีมผมเขาบอกว่าน้ำ1 ขวดเนี่ยเอาเหรียญประกบด้านนอกเลยนะประมาณ10 วินาทีให้นับ1 ถึง 10แล้วก็น้ำมันจะอยู่ได้12 ชั่วโมงไม่ทราบข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือท่านครับ
ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะคือ <coughs> ถ้าเราเคยทำเอาน้ำเนี่ยใส่ เอาเหรียญเนี่ยใส่ไปในน้ำ
ครับ
นะฮะมันก็เร็วขึ้น ใช้เป็นนาทีได้
ครับผม
นะฮะ
แล้วอย่างในกรณีที่ ผู้ป่วย เท้าบวมนะฮะและเจ็บที่เท้าเนี่ยครับผม หัวหน้าทีมของผมเขาบอกว่าให้นำเหรียญควอนตัมทรายเนี่ย ไปแช่ในน้ำ1 ชั่วโมง แล้วก็
ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีใช่ไหมครับผม
ครับก็ยิ่งดีฮะ
ขอข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม
คือไม่คลาดเคลื่อนฮะใส่ในน้ำเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำเนี่ย
ครับผม
มันเร็วกว่า
ครับผม
พลังเร็วกว่าได้เร็วกว่า
ครับขอบคุณครับ
ครับอยากจะถาม
คือถ้าฉุกเฉินเนี่ยก็ควรจะจุ่มลงไปในน้ำ จะ เช่นว่าคนไข้เป็นลมต้องการ หรือหัวใจวายอะไรอย่างนี้นะ ต้องการจะช่วยฉุกเฉินเนี่ย การเอาเหรียญจุ่มในน้ำแล้วให้ดื่มหรือทา ชโลมตัวเงี้ยก็น่าจะเร็วกว่า
เรื่องคุณ
ที่ผมเอามา ทับเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือจะต่อยอดการวิจัยของดร.อิโมโตซึ่งเขาไม่ได้เขาใช้ทับเราก็ใช้ทับต่ออันที่สองก็เพื่อจะถนอมอายุไขของเหรียญให้ใช้ยาวนาน
นำเหรียญไปแตะกับถังน้ำมันนะครับไม่ทราบว่าช่วยประหยัดน้ำมันหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
นำเหรียญไปแตะกับถังน้ำมันนะครับ
น้ำมันเบนซินอะไร
น้ำมันเบนซินนะครับใช่มันสามารถช่วยประหยัดน้ำมันหรือเปล่าครับตรงนี้
ผมตอบไม่ได้
ไม่ได้
ก็ได้ไม่ทำวิจัยฮะ
อันนี้มีข้อวิจัยของต่างประเทศนะครับอันนี้มีหนังสืออยู่ฮะเดี๋ยวไปหาดูได้ครับ ที่ต่างประเทศเขาเคยทำไว้ฮะเรื่องน้ำมัน
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ ผมเป็นผู้บรรยายกีฬาโดยเฉพาะมวยไทยที่ช่องเจ็ดสีนะครับ กีฬามวยไทย มีโอกาสอยู่ใกล้กันมาก ก็คือการประกบวงในแล้วตีเข่า ถามว่า นักมวยท่านมุมแดงใช้เหรียญ ดื่มจากน้ำ กอดน้ำเงินพลังจากแดงไปน้ำเงินไหมครับ
คือตามที่คือผมไม่ได้ทำวิจัยเรื่องนี้แต่ว่าตามที่มีการทดสอบที่คนอื่นทำนะฮะ
ครับ
มันถ่ายทอดกันได้ นะฮะมันมาอยู่ที่ความตั้งใจ ผมไม่แน่ใจนะว่าคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นคู่คลื่นมันไม่ตรงกันนะฮะ คลื่นของไอ้ vibration คลื่นของพลังงานเนี่ยของเรากับคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ตรงกันเนี่ย ไม่แน่ใจว่า จะถ่ายทอดกันได้ แต่ถ้าคลื่นเราเนี่ยตรงกับเขาโดยตั้งใจจะให้ตรง นะฮะเข้าใจไหมฮะ คือถ่ายทอดด้วยความตั้งใจที่จะให้พลังเขาเนี่ยก็น่าจะได้ แต่ถ้าเรา ไม่ได้ถ่ายทอดไม่ตั้งใจจะถ่ายทอด คือใจเราไม่ให้เอาอย่างนั้นมันก็ไม่น่าจะได้ นะครับ
เดี๋ยวมีเสริมพรุ่งนี้ครับเสริมภาคพิสดารพรุ่งนี้
ขออนุญาตครับ อาจารย์ครับผมวชิระจากเชียงใหม่ครับ นอกจากที่เราใช้เหรียญเติมพลังให้กับน้ำแล้ว ไม่ทราบมีวิธีอื่นที่จะเติมได้อีกไหมครับ
ผมไม่ได้วิจัย คือผมเป็นนักวิจัยนะผมจะตอบตัวเมื่อ ผมทำเอง
อ๋อครับผมครับ
แต่คนอื่นทำผมไม่กล้าบอกครับ
เพราะเมื่อกี้เท่าที่ฟังคร่าวๆก็มีนอกจากการฝึกสมาธิแล้วก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ฝึกสมาธิเนี่ยผมทำวิจัยด้วย
ครับ
มันเสริมกันนะฮะ ท่านนั่งสมาธิแล้วคุณไปนั่งสมาธิสักใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถึงจะมีสมาธินะฮะถ้าคุณใส่เหรียญเนี่ยแค่5 นาที10 นาทีคุณก็มีสมาธิแล้ว
คืออย่างนี้ครับผมหมายความว่าณวันนี้ผมเป็นนักขายก่อนที่ผมจะชกตรงๆผมก็ต้องมีหมัดแย็บก่อนที่ผมจะบอกว่าเหรียญนี้มันดีขนาดไหนอย่างไรฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณสามารถที่เติมพลังให้กับน้ำ ถ้าคุณสามารถทำอย่างนี้ได้หนึ่งได้สองได้แต่ถ้ามันช้าเกินไปคุณสามารถใช้เหรียญนี้ชาร์จ เราจะตรงประเด็นนะครับ แต่พอดีว่าอาจารย์ไม่ได้วิจัยก็ขออภัยครับ
ครับ โอเคนะครับ ผมยินดีจะตอบเท่าที่ผมรู้นะฮะแล้วก็ คำตอบผมเนี่ย ผมต้องรับผิดชอบ <laughs> ในคำตอบ ต้องเป็นจริงถึงผมถึงจะพูด
ครับท่านอาจารย์ครับผมมีข้อมูลอีก2ช้อยนะฮะ ในฐานะผมเป็นดีเจจัดรายการคลื่นวิทยุอยู่นะฮะ ผมได้รับคำตอบจากชาวบ้านตลอด ในกรณีก็เขาซื้อเหรียญจากผมไปนะครับเขาก็จะมีอาการปวดและคัน ไอ้ตรงนี้ผมบอกว่าภายใน3 วันมีการปวดหรือคันเนี่ยไม่ต้องตกใจ ให้ถอดเหรียญออกไม่ทราบข้อมูลตรงนี้มัน ใช่หรือไม่ใช่ครับท่าน
ใช่ น่าจะใช่เพราะว่า
ใช่ครับผม
<coughs> เหรียญนี่นะครับ
ครับผม
มันไปช่วยในการ
ดีท็อก
ดีท็อกซ์
ครับผม
ในการดีท็อกซ์นี่มันนะเมื่อใส่เหรียญใหม่ๆเนี่ยพิษมันออก
ครับผม
นะพิษจากร่างกายนะฮะมันถูกขับออก
ครับผม
มันก็จะมีปวดหัวปวดเมื่อย บางคนจะต้องถอดเหรียญออกด้วยซ้ำไป
ครับผม
นะเป็นได้
คือผมจะนำ
เราจะแก้ไขได้โดยดื่มน้ำมากๆ
ครับผมจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปบอกกับ ท่านผู้ฟังรายการที่ผมจัดอยู่
ครับ
แล้วก็ข้อที่2ก็คือ1ในกรณีเราคล้องเหรียญอยู่นะฮะแต่ผมไม่ได้ชาร์จ ในที่ขวดนะไม่สามารถไปปรับโมเลกุลของน้ำเป็นหกเหลี่ยมได้ไหมครับผมในกรณีผมไม่ได้ชาร์จนะฮะแขวนเหรียญไว้เฉยแล้วดื่มน้ำ ยี่ห้อต่างๆที่ดื่มเข้าไปเนี่ย
ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ฮะ
ไม่ต้องไปชาร์จนะครับผม
ได้ฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ คือ <coughs> พูดง่ายว่า เราไม่ต้องดื่มน้ำนะครับ ที่มีพลัง เราดื่มน้ำ ธรรมดาหรือไม่ดื่มน้ำก็ได้นะฮะโดยใช้เหรียญเหรียญมันก็จะ ให้พลังกับ น้ำในเซลล์ของเรา แต่นี้เราไม่แน่ใจว่าเซลล์ของเราเนี่ยจะ มีน้ำแค่ไหนเราถึงดื่มเข้าไป แล้วไหนๆดื่มแล้วเนี่ยผมทดลอง ดื่มน้ำที่ ใส่พลังไปแล้ว กับน้ำเปล่าๆที่ยังไม่ได้ใส่พลังก็ได้ผลเหมือนกันแต่มันต่างกันตรงว่าเร็วช้ากว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น การใช้เหรียญเนี่ย พูดง่ายๆว่าเพิ่มพลังแน่นอน เพิ่มพลังให้กับน้ำ หัวใจของพลังเนี่ยมันอยู่ที่น้ำคุณภาพของไอ้ปริมาณของน้ำ ถ้า ปริมาณของน้ำมากพอพูดง่ายๆว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ย อิ่มน้ำ กับเซลล์ที่ขาดน้ำเนี่ยผิดกันเยอะเลย จะรับพลังผิดกันเยอะเลย นะครับ รวมทั้งน้ำที่มีคุณภาพกับน้ำที่ไม่มีคุณภาพก็ต่างกันเยอะเลยก็เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยแหละ ถ้าคุณใช้ น้ำมันแห้งแล้วคุณจะชาร์จเท่าไหร่มันก็ไม่เข้ามันไม่เก็บน้ำไม่เก็บไฟ ใช่ไหมครับ หรือว่า คุณใส่น้ำเต็มแต่เป็นน้ำที่ไม่มีคุณภาพเช่นเอาน้ำประปาไปใส่ มันก็ไม่เก็บไฟ หรือเก็บน้อยกว่าน้ำที่มีคุณภาพ เช่นว่าคุณใส่น้ำกลั่นลงไปในแบตเตอรี่รถยนต์กับเอาน้ำ ก๊อกใส่เนี่ยมันก็ เก็บไฟต่างกันแล้ว
ขออนุญาตครับท่าน ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับขอเรียนถามสักเรื่องหนึ่งนะครับ กรณีที่ บางรายที่ได้ห้อยเหรียญนะฮะบางราย3 ชั่วโมงรู้เรื่อง บางราย5 ชั่วโมงแต่บางรายอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์แต่มีอยู่2 รายที่ผมเจอฮะ2 เดือนกว่าไม่รู้เรื่องมันเกิดจากสาเหตุอะไรและจะมีวิธีแก้อย่างไรครับ
ผมว่า มันอยู่ที่คุณภาพของ เซลล์ของเราอิ่มน้ำหรือไม่
ครับ
หนึ่งนะ
ครับผม
เซลล์เราอิ่มน้ำหรือไม่ อันที่สองมันไอ สมาธิคือการจิตใจอารมณ์ความศรัทธา มันก็เกี่ยวข้องกับการ ประสิทธิภาพของเหรียญเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
หัวใจก็คือน้ำนะครับนะ ถ้าขาดน้ำเนี่ยท่านคุณจะใส่มันก็ช้ามากเลย แต่ถ้าน้ำเต็มเนี่ยมันก็เร็ว ถ้าน้ำที่มียิ่งมีคุณภาพดีผมถึงแนะนำว่า คนมีเหรียญเนี่ยควรที่ใช้ กลางคืนควรจะถอด เอามาชาร์จน้ำ นะแล้วก็เช้าขึ้นมาเนี่ยดื่มน้ำสักลิตรหนึ่ง ผมเองผมดื่มขวด ลิตรครึ่งเนี่ยผมดื่มหมดเลยแต่เช้าเนี่ยเป็น คือเป็นทุนไว้ก่อน นะฮะแล้วก็เราออกจากบ้านเนี่ยโอกาสที่จะ ดื่มน้ำที่มีพลังมันน้อยไม่เหมือนเราอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราตุนเอาไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะฮะ นี่ท่านก็อาจจะหนักใจ <coughs> ว่าดื่มทั้งลิตรครึ่งทั้งขวดเนี่ย มันจุกมันแน่น แต่ถ้าน้ำที่ชัดแล้วเนี่ยมันจะ ไม่ดื่มได้สะดวกกว่า ดื่มได้มากกว่า ประมาณ พอกินเข้าไปมันก็จะแอบสอบได้เร็วกว่า มันไม่อยู่ใน กระเพาะอาหารในลำไส้นาน
ครับ กระติกนี้ใช้ ผลิตน้ำนาโนหรือน้ำอมฤตเนี่ยนะครับ แล้วที่ฝาเนี่ยเขาสามารถใส่เหรียญได้1เหรียญนะครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ถ้าเผื่อใส่แล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรมากกว่าหนึ่ง มากขึ้นหรือเปล่าครับ
มันไม่จำเป็นฮะมันพอแล้ว
ไม่ต้องใช้นะครับ
ครับ
ครับ
คือเหรียญเดียวมันได้ตั้ง5ตั้งแกลลอนนะคุณ